ก็ จากคำกล่าวของท่านนายก อบตนะครับก็คงเป็นที่ทราบดีนะครับในส่วนของตำบลร่มเย็นเรา นะครับก็ได้มีกิจกรรมรู้จัก นะครับของ ในต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับแล้วก็พี่น้องไปทั่วประเทศนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับกับคณะกรรมการจัดงานท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกตำบลและก็ที่สำคัญที่สุดคือพี่น้อง ชาวตำบลร่มเย็นนะครับทุกหมู่บ้านที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในวันนี้ นะครับก็ขอให้งานในวันนี้นะครับได้สำเร็จลุล่วง บรรลุวัตถุประสงค์ ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมสนับสนุน ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ของ เชียงคำเราเองนะครับในวันนี้ นะครับของเรามีพี่น้องที่อยู่ร่วมกันนะครับหลายชาติพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดนะครับของอำเภอเชียงคำมีถึง ยี่สิบสี่ หมู่บ้านของตำบลร่มเย็นนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ ครับผม ครับผม